สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนอีสานอีกแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งรับ สิบสอง ล้าน ผ่านไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวออกหมายเลข เจ็ด ห้า เจ็ด และ ห้า เก้า สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวออกหมายเลข ห้า เก้า ห้า และ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ขณะที่รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลข ห้า เก้าและล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก กู้ภัยสว่างคุณธรรมได้โพสต์ข้อความว่าขอแสดงความยินดีกับชาวอำเภอหนองบัวแดงถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามจำนวนสองใบรับสิบสองล้านทางเจ้าตัวและครอบครัวย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ